ล่าสุดค่ะเจ้าหน้าที่ได้มีการส่งตัวนักท่องเที่ยวชาวจีนที่พบปัสสาวะเป็นสีม่วงไปส่งฟ้องกับศาลแล้วนะคะแพทย์ยืนยันสารที่ตรวจเจอคือเคตามีนขณะที่รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติออกมาคาดโทษเลยนะคะท้องที่ไหนปล่อยปละละเลยถือว่ามีความผิดค่ะ ล่าสุดนะคะพันตำรวจเอกณัฐพลโกมินทรชาติรองผู้บังคับการตำรวจนครบาลหกรักษาราชการแทนผู้กำกับการสน.ยานนาวาเปิดเผยข้อมูลค่ะว่าเบื้องต้นโรงพยาบาลทั้งสี่แห่งส่งผลตรวจอย่างเป็นทางการของนักท่องเที่ยวจีนที่ปัสสาวะเป็นสีม่วงกลับมาแล้วนะคะโดยพบเป็นเคตามีนเจ็ดสิบแปดคนก็มีการนำตัวผู้ต้องหาสี่สิบแปดคนขึ้นรถผู้ต้องขังคันละสิบคนไปส่งฟ้องศาลแขวงพระนครใต้ในข้อหายาเสพติดอีกสามสิบคนยังคงให้การปฏิเสธเจ้าหน้าที่จะนำตัวไปฝากขังวันพรุ่งนี้ค่ะขณะที่มีญาติผู้ต้องหาชายชาวจีนคนหนึ่งนะคะมีพฤติกรรมก้าวร้าวค่ะชูนิ้วกลางให้สื่อมวลชนแล้วก็ดันประตูใส่ขณะที่สื่อกำลังบันทึกภาพด้วยนะคะคือก้าวร้าวกันมาต่อเนื่องตั้งแต่
อืม
โอ้ตั้งแต่
ค่ะ
เมื่อวานเลยใช่
เมื่อวานนี้เออ
ขณะที่ทีมข่าวเรายังลงพื้นที่ไปสำรวจผับย่านรัชดาห้วยขวางที่คาดว่าเป็นผับสีเทาตามเป้าที่คุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์เปิดเผยไว้นะคะว่าผับรัชดามีตัวอักษรจีนสามตัวอยู่หน้าผับชาวบ้านบอกว่าย่านรัชดาผับส่วนใหญ่เป็นของผู้ประกอบการจีนทั้งหมดลูกค้าส่วนใหญ่เป็นคนจีนประมาณสักปีสองปีที่แล้วเนี่ยมีการเล่นยากันจริงบางวันหกโมงเช้ายังไม่ปิดเลยค่ะ
ครับ
อืม
ในทุนเหล่านี้ชาวบ้านบอกมีเงินเยอะเรื่องจ่ายส่วยเนี่ยเชื่อว่ามีแน่นอนแต่พอไปสำรวจอีกสถานที่ที่คาดว่าเป็นบ่อนจีนเหมือนกันพบว่ายังไม่เปิดให้บริการนะคะแต่ว่ามีคนดูแลโดยรอบบริเวณและก็มีรถหรูจอดอยู่ สองถึงสาม คันตามข้อมูลของคุณชูวิทย์จริงๆค่ะ
ทางด้านของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะคะรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวถึงกรณีที่คุณชูวิทย์เองแถลงข่าวแล้วก็เรียกร้องให้ตำรวจดำเนินการเอาผิดนายทุนจีน บอกแบบนี้นะคะว่ามีการให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่ทั้งในพื้นที่บชน.และพัทยาพื้นที่ภูธรภาคสองเพื่อตรวจสอบตัวเจ้าของกิจการว่ามีการเข้าออกประเทศถูกต้องหรือไม่ใช้วีซ่าอะไรไปตรวจสอบขั้นตอนการเปิดบริษัทว่ามีการใช้นอมินีอย่างไรรวมถึงเส้นทางยาเสพติดซึ่งต้องตรวจสอบทั้งหมดส่วนตำรวจท้องที่ก็ต้องรับผิดชอบเพราะว่าเปิดมานานแล้วแต่จากการตรวจสอบสถานบันเทิงในท้องที่สน.ยานนาวาสถานบันเทิงย่านรัชดาภิเษกและพัทยาเป็นคนละเจ้าของกันแต่ว่าตอนนี้รู้ชื่อรู้ตัวบุคคลทั้งหมดแล้วค่ะ
ผู้กำกับท้องที่เนี่ย อยู่ยังไงนะถึงไม่รู้นะครับนะเขาเปิดมานานแล้วนะครับทำไมถึงถึงผู้กำกับถึงไม่รู้รองผู้กำกับปถึงไม่รู้นะสิ่งเหล่านี้เนี่ยต้องดูทั้งสองส่วนนะครับนะเวลาไม่นานนะครับนะเมื่อเช้าผมก็เพิ่งประชุมไปเมื่อเช้าแล้วเรารู้ชื่อรู้ตัวบุคคลหมดแล้วนะเหลือเฉพาะเรื่องยาเสพติดที่เราจะต้องไล่ที่หนึ่งแค่นั้นเองนะแต่ว่า เดี๋ยวสักพักก็จะรู้นะครับนะส่วนนี้นะครับเดี๋ยวขอเวลานิดนึงนะฮะ
เอาส่วนทางคุณชูวิทย์ยังไม่แผ่วนะคะ
ครับ
วันนี้เพจคุณชูวิทย์มาอีกแล้วนะคะ โพสต์ภาพยืนยันว่าผับที่ตำรวจจับเนี่ยเคยเป็นบ่อนการพนันมาก่อน ระบุว่าคลิปนี้ให้สังเกตดีๆนะคะ ที่พื้นพรมผนังแล้วก็เพดานเนี่ยแท้จริงคือสถานที่เดียวกันกับผับอัพยาในท้องที่ยานนาวาที่ตำรวจเพิ่งจับไป สถานที่แบบนี้เป็นแหล่งอาชญากรรมซ่องสุมของคนจีนโดยเฉพาะทั้งเสพทั้งค้ายาเสพติด โดยแยกออกจากคนไทยเพื่อให้แน่ใจว่าปิดปากได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ตำรวจไทยอย่าไปหลงเงินหยวนมากนัก คุณชูวิทย์บอกแบบนี้
ครับ
ข้อมูลเนี่ยคุณชูวิทย์บอกผมมี แต่อยู่ที่คำถามเดิมคือจะเอาจริงหรือตีกินค่ะ
อืม
อ่า
วันดี
สนุกฟรีดีทุกวัน
สนุกฟรีดีทุกวันวันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้